สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเกษตรหัวดำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผมก็สิได้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งน้ำนะครับในนานะครับ หลังจาก เอ่อ ฝนตกติดต่อกันมาหลายมื้อเนื่องจากผลกระทบมาจากพายุโนอึนเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็พาน้องเอิร์ธกับโซดามาเนาะครับเนาะ มาเบิ่งน้ำในนาครับผมครับ พาเฮาครับพี่น้องครับไปเบิ่งนำกันครับผมครับ น้ำในสาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิขุ่นแหน่ครับ เพราะว่าบางช่วงแล้งบางหนึ่งหั้นผมได้เอารถแมคโครมาลอกครับผมครับ ลอกขุดแล้วแต่ว่าผมบ่ได้ใช้ปูนขาว มันก็เลยน้ำมันก็เลยขุ่นเนาะครับเนาะ อ่า ปลาก็บ่ บ่ค่อยได้ปล่อยปานใดครับ มื้อนั้นผมซื้อปลานิลมาปล่อยสองร้อย เพราะว่าน้ำมันยังบ่ได้ดี ผมบ่ได้ปรับไอ้คุณภาพน้ำอยู่ครับผมครับ ก็เลยบ่กล้ามาลงหลายย้านมันตายครับผมครับ นะครับ เป็นแปลงสาขนาดไร่หนึ่งครับผมครับ เทิงๆก็เป็นคอกงัว อ่า หม้องที่เป็นเสาตั้งอยู่นี่ผมสิเฮ็ดเป็นหม้อง หม้องให้อาหารปลานะครับ ในความคิด ตอนนี้ก็ตีโครงหัวแต่แล้วเมื่อวานนี้ครับผมครับ อ่า เพิ่งมาเฮ็ดครับผมครับ เฮ็ดแล้วก็คิดว่าสิได้เอาไม้มาใส่เทิงๆนะครับ ตีกาดกาดกาด อาจจะเป็นไม้ไผ่ก็ได้นะครับ เป็นที่มาให้อาหารปลา แล้วก็เป็นหม้อง อ่า พักผ่อนนะครับ จักหน่อยครับผม ผ่อนคลายนะครับ จากการเมื่อยล้า จากการทำงาน หรือการประกอบภารกิจนะครับ ในหัวในสวนเรานี่แหละครับผมครับ ตอนนี้นะครับ เอิร์ธกำลังเล่นน้ำครับผมครับ ดีใจครับ ห่าวปานปลาได้น้ำใหม่คือเพิ่นว่าครับผมครับ ตื่นแต่เช้าเลยครับมื้อเช้านี้ครับ ตั้งแต่ตีห้าพาลูกลงมาทุ่งครับผม มาเบิ่งน้ำครับผมครับ
ทำแบบแรง
ส่วนทางเทิงนี่ครับเนาะ ก็เป็นเถียงนาน้อยนะครับเนาะ อ่า นอนเฝ้างัวยามมื้อแลงครับผมครับ ตอนนี้ก็สบายแหน่ น้ำก็มีไฟก็มีครับผม ไฟก็มีแล้ว ต่อเข้าแล้ว เป็นไฟเกษตร เป็นไฟเกษตรครับผมครับ ขอทางรัฐบาลเพิ่นครับ เพิ่นให้มาครับ เป็นไฟใช้ในการเกษตรครับผมครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลงนาครับผมครับ ตอนนี้น้ำก็ทั่วเบิดซุไร่แล้วครับผมครับ แต่ว่าทางใต้นี่ก็ทั่วทั่วเบิดแล้วครับ ตอนนี้เป็นนาโคกนะครับเนาะ อยู่นาโคก ก็ถือว่าสูงกว่าหมู่นะครับเนาะ นา นา นาแปลงนี้สูงกว่าหมู่ เพราะว่ามันอยู่ อยู่ติดบ้านเลยครับผมครับ มันก็อยากโหงช้าแหน่นะครับเนาะ ถ้าปีใดฝนบ่ดีก็ ก็บ่ บ่ค่อยได้เกี่ยวปานใดครับ ข้าวก็บ่ค่อยงามปานใดครับ ตอนนี้ก็มีน้ำทั่วไร่ครับผมครับ ส่วนทางคันแทเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียครับผมครับ ซึ่งผมเอาท่อนพันธุ์นะครับ มาเสียบเสียบลงปลูกลงคันแทนาครับผมครับ เพื่อสิได้เป็นอาหารงัวนะครับ ในช่วงฤดูแล้ง เดี๋ยวครับสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแปลงหญ้านะครับ ที่ไว้จะเลี้ยงปล่อยงัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าฝนตกมาหลายมื้อน้ำสิท่วมบ่หรือเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับผมครับ อ่าครับผมครับมาถึงแล้วครับแปลงหญ้าครับผมครับที่ปลูกไว้ถ้าเลี้ยงงัว ฝนตกหลายมื้อสิโหงบ่น้ำโอ้ ก็มีโหงคักแน่ครับออเจาะแอแจ๊ะครับผมครับ เออก็พันธุ์หญ้าที่ผมมาหว่านก็เป็นหญ้าลูซี่ครับผมครับ แต่ว่าน้ำโหงจั่งซี้หญ้าก็บ่ค่อยมักปานใดล่ะครับ เพราะว่าหญ้าพันธุ์นี้บ่ค่อยมักน้ำปานใดมันทนแล้งอยู่ครับแต่มันบ่มักน้ำครับ แต่ว่ามื้อสองมื้อก็คือสิลดครับผมครับ เพราะว่ามันบ่ได้โหงหลาย ก็ถือว่าได้การอยู่ครับผมโอเคอยู่ครับ ส่ำนี้ก็บ่แม่นปัญหาอิหยังเนาะครับเนาะ อ่าเราเฮ็ดขึ้นมาเราก็รู้ว่ามันปัญหามันหยังเกิดขึ้นมาเราก็ค่อยแก้ไปครับผมค่อยแก้ไปนะครับ ค่อยแก้ไปเรื่อยเดี๋ยวก็ดีเองครับผมครับ อ่าตัวนั้นก็เป็นฮางหญ้าครับผมเฮ็ดใหม่ครับผมครับ ฮางหญ้าไว้ให้งัว อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็คงสิได้อำลาพาจากพ่อพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ อ่าจั่งใดคลิปหน้านะครับเนาะก็ฝากติดตามนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าท่านเบิ่งแล้วท่านมักนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกความคิดเห็นนะครับเนาะทุกคอมเมนต์นะครับที่ อ่าคอมเมนต์มานะครับเนาะทางช่องก็สิได้ไปปรับปรุงต่อไปเพื่อในการเฮ็ดคลิปที่ดีๆต่อไปขอบคุณหลายๆครับ